แบ้วแบ้ว
ใครไม่ได้โกนขนจักรแลนะคะ
จะไปพูดทำไมเล่า
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องพูดก็ได้ โอเคชูมือสองมือมา
มาชูมือสองมือชูมือสองมือไม่ต้องอายนะคะ
แล้วมาปรบมือพร้อมกัน เป็นจังหวะแบบนี้ เฮ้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 อ้าวข้างหลังเงียบเลยอ่ะ ข้างหลังข้างหลังไม่อยู่อ่ะจ๊ะ เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงข้างหลังด้วยนะครับผมสองมือ มาปรบมือพร้อมกันไปเฮ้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  เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อ่ะแค่นี้แหละค่ะพวกเราก็ขอลาแล้ววันนี้เสร็จแล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
ไม่ใช่โอเค พร้อมหรือยัง
ไปจัดไป อย่าเพิ่งกลับสิจ๊ะ รู้ไหมเพลงอะไรอ่ะ เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน
ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน
มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้เมื่อคงต้องไม่ขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
แต่เธอตัวเธอยังรักยังห่วงใยและท่าทีของเรายังคงมีความหมาย
ได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
สองมือชูขึ้นมาชูขึ้นมา
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ใครใช้ขอมือหน่อยเร็ว
ฉันผิดหวัง จนไม่ได้ตั้งใจ ต้นเหตุแห่งความผิดพลั้งมันจะไม่มีอีกครั้งขอเธอเชื่อใจ ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
แต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและท่าทีของเรา
ยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเล หากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจฉันหน่อยอย่าปล่อยให้คนใจน้อยคอยเรื่อยไป หากว่าฉันยังดีไม่พอจะขอจับให้เธอได้เชื่อใจ ฉันขอได้ไหม
ขอได้ไหม ขอเสียงหน่อย
น่ารักมาก เดี๋ยวต่อไปเราช่วยกันปรบมือนะ ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
แต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยแต่ถ้าที่ของเรา
ยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้ดิ
ฉันรักเลย
อีกรอบมาแล้ว ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจและ
ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใย
และ
ถ้าที่ของเรา
ยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขอบคุณครับ Thank you so much.
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆครับผมทุกคนน่ารักมาก พี่พูดตรงๆอยากตั้งรกรากเชียงรายเลยอะ
จริงเหรอ
จริง
เริ่มสงสารคนเชียงรายแล้วสิ
ทำไม
อยากได้พี่ดิวไว้ที่นี่ไหมคะ ถ้าอยากได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมงงกับปฏิกิริยาของพี่ธนีมากกรี๊ดนะ
อยากค่ะ
ทำไมมือไม่บายวะ
ไม่คือถ้าเกิดว่าอยากได้นะคะขอแนะนำนะให้ซื้อกรงที่เหล็กแข็งแรงนะคะแล้วก็ซื้อยาฆ่าหมัดไว้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผมแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาโน้ตมาคู่ด้วยซื้อตะกร้อข้อปากด้วยฮะ ทุกคนทีมงานอย่าตัดช็อตนี้ออกทีวีนะ สงสารน้องจริง
ภาพลักษณ์ของเรานะคะเป็นเป็นภาพลักษณ์แบบใสๆเนาะไม่มีแต่ความน่ารักน่ารักนะ
น่ารักสุดๆเลย
ความไร้กาจไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยพี่ว่าพี่พี่จะลงแล้วให้โน้ตเดี่ยวแล้วล่ะ
โอ้ อ่ะพูดถึงเพลงต่อไปนะคะ
ให้พี่อยู่ด้วยไหม
อยู่อยู่อยู่
อยู่เหรอ
อยู่ดีไหม
พี่ทำอะไรอ่ะ
นั่นดิ
เป็นคอรัส
เออเป็นคอรัสไป
ได้ได้ได้
โอเค เออเราเห็นแล้วนะคะว่า
เมื่อกี้พูดอะไรนะครับผม